สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กับการปั้นพญานาคอยู่นะครับ เพราะว่า อ่า ยังบ่ทันได้ไปงานอื่นอยู่ครับ เพราะว่าก็ยังอยู่ปั้นพญานาคอยู่คือเก่า เอา มื้อนี้ ก็มาเบิ่ง ปั้นเกล็ดครับ มื้อนี้ปั้นเกล็ดได้อยู่ประมาณสัก อ่า นี่ครับ แขนหนึ่ง นี่จากตรงนี้มา ในช่วง เช้านะครับ ได้ช่วงเช้าก็ได้แค่นี่แหละครับ มา มานี่ นี่ครับ ห้อยต่อระหว่างช่วงบ่ายได้บ่เนี่ย ช่วงบ่ายที่ตอนกำลังใต้นี่ก็ได้มาแค่นี้ครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าได้บ่หลายนะ อากาศร้อนแห้งครับ อืม อากาศร้อนแห้งนี่เฮ็ดให้ปูนแห้งไว ซึ่งกาวที่ทาไปนี่ก็ ค่อนข้างสิแห้งไวเลยครับ เนี่ยทาไปบ่ทันได้ดนนะแห้ง เพราะว่า อากาศมันร้อนแล้วเฮ็ดให้ปูนมันแห้งไวนะครับนี่ปูนตัวนี้เราต้อง เอาน้ำมาหดอยู่ตลอดเด้อครับ นี่หดให้มันซุ่มๆผมก็หดไปรอบนึงแล้วครับ แต่ว่าแห้งแล้วแป๊บเดียว เพราะว่ามันบางๆตัวนี้ บ่หนา อ่า รับต้น อ่า ตัวพญานาคนี่บ่หนาปานใดนะครับ บางๆ เพราะนั้นเราพยายามหดน้ำมาเรื่อยๆ บ่ซั้นก็เอาผ้า หรือว่าเอาใส่ขวดน้ำครับ เปิดแล้วก็บีบไปเรื่อยๆ อ่า นี่ครับ แล้วก็เบิดไปแล้วในขวดน้ำที่ผมใส่นี่ ผมก็สิบีบ หดไปเรื่อยๆนะ ก่อนเราสิปั้น นี่ครับหดไปเรื่อย เพราะว่า เฮ็ดให้ อ่า ตัวนี้มันเปียกอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เราปั้นง่ายขึ้นมา เวลา ตัวมันซุ่มเนี่ย มันก็สิเฮ็ดง่าย ปูนก็สินานแห้ง แล้วเราก็เฮ็ดงานได้ อ่า ได้ ได้หลาย หลายขึ้น ถ้าแห้งนี่เฮ็ดแนวบ่ได้ฝืดครับ ปานปั้นไปนี่ก็ โอ้ย ปั้นไปก็คือจั่งสิบ่ติดนี่ล่ะครับ ต้องทากาวดู๋ๆ อ่า ตัวนี้ก็ อีกประมาณจัก สองถึงสามมื้อก็สิแล้ว ที่ปั้นมาหลายๆครับ แต่คลิปที่แล้วที่ปั้นมาหลายๆพญานาคนี่ก็ อ่า เอาไปแล้วครับ เอาไป ตั้ง โชว์แล้วครับ นะ ตัวนี้ก็ยังเหลือทยอยกันไป ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้ว พอแล้วก็สิทยอยกันไป ซึ่งเมื่อวานนี่ก็ได้ปั้นหางครับนี่ครับปั้นหางก็นิดหน่อยครับปั้นหางเฮ็ดเป็นลายไทยนิดหน่อยครับบ่หลาย ว่าลายไทยนี่เฮ็ด บ่เฮ็ดหลายเพราะมันอ่าเวลาเคลื่อนย้ายแล้วมันแตกครับ ก็เลยเฮ็ด บ่อันนั้นปานใด แล้วก็เกล็ดนี่ก็เพิ่งนี่ครับเกล็ดสิไล่ไปทีละข้างจั่งซี้ล่ะครับ อ่า เฮ็ดเป็นหลายบ่ได้ ก็คือมื้อหนึ่งมันก็ได้แค่บ่กี่ บ่กี่เอ่อ คืบเองนะครับ เพราะอากาศมันแห้งช่วงนี้เฮ็ดยาก เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ เบิ่ง ความคืบหน้าไปจั่งซี้ล่ะครับ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยสร้างก็ได้ ว่าใกล้สิสงกรานต์แล้วครับอีกจัก สิบกว่ามื้อก็ฮอดสงกรานต์แล้ว ปั้นตัวนี้เสร็จก็สิพอดีสงกรานต์ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ